ประวัติเหวินเทียนจิน เรียบเรียงโดยสมบูรณ์แก่นตะเคียน เหวินเทียนจินหรือเหวินเฉียง มียศทางทหารเป็นจอมพลบนสวรรค์ โดยนักพจน์สำนักลัทธิเต๋าได้ยกย่องให้เป็นหนึ่งในสี่จอมพลคนดีบนสวรรค์ ได้แก่ หม่าเทียนจิน หวังเทียนจิน เจ้ากงหมิง และเหวินเทียนจิน เหวินเฉียงนามเดิมคือเฉียง แซ่เหวิน นามเฉพาะตนว่าหยงชิง บิดาชื่อเหวินหว่าง มีชีวิตอยู่ในสมัยราชวงศ์ฮั่นตอนปลาย พื้นเพเป็นชาวเมืองเหวินโจว มณฑลเจ้อเจียง เขาเป็นบุตรคนหัวปี ด้วยบุคลิกลักษณะของเขาที่แตกต่างจากเด็กทั่วไป คือร่างกายกำยำล่ำสัน ใบหน้าไม่หล่อ สำอางเหมือนบุตรลูกขุนนางทั่วไป แต่เขามีความเฉลียวฉลาดเรียนเก่ง ดังนั้นเขาจึงได้ศึกษาเล่าเรียนเหมือนเด็กทั่วไป พยายามสอบเข้ารับราชการในระดับต้นจนถึงเข้าสอบในระดับสูงสุด คือจิ้นซื่อ ได้เข้าสอบหลายครั้ง สอบติดเหมือนกัน แต่อยู่ระดับท้ายแถว อาจจะด้วยบุคลิกลักษณะของเขาก็ได้ คือมีร่างกายกำยำล่ำสัน ใบหน้าดุร้ายไม่หล่อ เหมือนพวกหนอนหนังสือที่เข้าสอบทั่วไป เพราะนอกจากเรียนเก่งแล้ว การสอบระดับสูงสุด ใบหน้าบุคลิกมีส่วนเกี่ยวเป็นอย่างมาก เขาจึงท้อใจไม่อยากสอบอีกแล้ว จึงเบนเข็มจากการเข้ารับราชการ หันไปหาธรรมะจากลัทธิเต๋า ด้วยการเดินทางขึ้นเขาไท่ซานเพื่อศึกษาหาความรู้ในการเป็นเซียน ภายหลังจากถึงแก่กรรมแล้วจึงได้รับขนานนามจากสำนักเต๋าให้ว่าอี้หลิงเจ้าอู่เจียง จินเจิ้นอิ่วโฮ เป็นตำแหน่งนายพลบนสวรรค์ ต่อมาได้รับขนานนามใหม่ว่าเจิ้งฟูเฉียนอิงเว่ยเล่ยจงจิงหวัง บุคลิกของเขาเปลี่ยนไปคือทรงผมสีแดง ใบหน้าสีน้ำเงิน มือซ้ายถือแหวนหยกวงใหญ่ มือขวาถือแผ่นเหล็กบางยาว แต่บางครั้งก็ถืออาวุธอย่างอื่นเช่นแส้ตะบองเป็นต้น ต่อมาหยกอ๋องสองเตได้พระราชทานนามให้ใหม่ว่าหยวนจินต้าเสิน พร้อมกับตาสัญลักษณ์ทองคำมีคำจารึกว่าอู่จูเซี่ยวฮั่น ด้วยเหตุที่บ้านเมืองไม่สงบ พวกขุนนางกังฉินกลั่นแกล้งราษฎร โดยการใช้ยาพิษใส่ลงไปในบ่อประจำหมู่บ้านเพื่อฆ่าคนทั้งตำบล เป็นการสร้างสถานการณ์ความวุ่นวาย เมื่อทางสวรรค์ทราบเรื่อง จึงส่งเหวินเทียนจินลงมาปราบ โดยเขารับเคราะห์แทนชาวบ้านด้วยการกินยาพิษในขวดนั้นเสีย ด้วยเหตุนี้ องค์หยกอ๋องสองเตจึงพระราชทานนามให้ว่า เว่ยหลิงเหวินหยวนโซ่ และโปรดให้เป็นผู้ช่วยองค์เทพเวียนเทียนซ่างตี้ หรือเฮียนเทียนสองเตอีกด้วย ด้วยเหตุที่เขามีพลังในร่างกายมากกว่าผู้อื่น วันหนึ่งพญามังกรแห่งสวรรค์ได้ขายลูกแก้วไฟใส่หน้าเขา เขาจึงกลืนลูกแก้วไฟลงไปในลำคอทำให้ใบหน้าที่เป็นคนธรรมดากลายเป็นใบหน้าสีน้ำเงินทันที พร้อมกับเกิดดวงตาที่สามบนหน้าผากของเขาด้วยเหตุนี้ตงอิ่วต้าตี้จึงแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้ช่วยอีกองค์หนึ่งที่เขาไท่ซาน ด้วยเหตุที่มีความดีความชอบต่างกรรมต่างวาระกัน เหวินเทียนจินจึงมีนามต่างๆเช่นเต๋อฉีไท่เป่าเหวินเทียนจิน อี้หลิงเจ้าอู่เจียงจินเจิ้งอี้โฮ เจิ้งฟูเฉียนอิงเว่ยเล่ยจงจินหวัง หยวนจินต้าเสิน อู่จู่เซี่ยวฮั่น เหวินไท่เป่า เหวินเหยินโซ่ เว่ยหลิงเหวินหยวนโซ่ ตี้จือไท่เป่าเหวินหยวนโซ่ และเหวินเทียนจิน